เล็กมันก็พอ
อ๋อ เป๋นผัวเมียกั๋นเอี้ย ปี้เอามือจิ้มๆ แล้วเจ้า เออ เดินแล้ว เดินแล้ว อ้าว ละหัวสามีละ
แบบไปเลย
นั่น เดินไปคนเดียว ดึงดึงดึง แล้วสามีอยู่นี่บ่เอาอะ บ่จวนกั๋นไปอะ ดูเหมือนใบไม้เลย
ลองเอาไปคืนนะเดี๋ยวนะ
มือจิ้มๆ นั่น
เออ ตี๋นมันมีแล้วฮะ
อ๋อ เอาหัวมาตางนี้ เอาหัวไปตางปุ้นลูก อ่ะ เดินไปเร็ว ปี้มือจิ้มจิ้มหื้อกำลอ เออ ไปละ ไปละ โอ้ หล่นลูก สุมาเถอะ
แล้วมีเครื่องคนเดียวมัน
เออ อันไหนตังหน้าตังหลังเปิ้นน่ะ
นี่กำลังหลังอะ แม่นอะ ถูกละ
อ่ะ เดินไปลูก มีลูกแหมก่อนี่ อ่ะ ไป ไป ไป
มันได้อยู่แต่ก่อนเนาะ สองตั๋วนะ
จ้า แมงอะหยังอะ มาเตี้ย
เออ ขอโทษ ขอโทษ รบกวนเปิ้น
ใบไม้นะ มันต้องมีว่า
นี่
เปิ้นฮ้องอะหยังเจ้า จื้ออะหยังเจ้า
แมงจักดาบ
แมงจักดาบใบไม้ แมงใบไม้ โอ้ย ปีนขึ้นนะ เก่งจังเลย บ่รอกั๋นเลยอะ ไปละ อ่ะ ตั๋วนั้นปีนขึ้นนะ โอ้ เป๋นนักไต่เขาอะเนี่ย เออ เก่งเนาะ อ่ะ แหมตั๋วเหรอ แหมตั๋วนี่ก่ำลังใจ๊วิชาพรางตั๋วอยู่ เข้าไปซ่อนตั๋วละ แปลกดี บ่เคยเห็น